สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เช่นเคย นะครับผมนะก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดคู่นะครับหลวงปู่เจียมนี่นะครับ นี่นะครับผมเป็นตะกรุดคู่ท่านนะครับแล้วดู ธรรมชาติการใช้นิดหน่อยนะครับ เป็นตะกรุดคู่หลวงปู่เจียมนะครับเนาะนี่สายเหนียวแดนอีสานนะนี่นะครับ นี่นะครับผมนะ อึ๊บเดี๋ยวผมขอหน่อยจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่นะครับเป็นสภาพนี้นะครับยังไม่ขาดนะครับแต่ มีร่องรอยการใช้นิดนึงนะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะครับก็ ชุดนี้นะครับเนาะคือชุดนี้นะครับ ผมได้มาหลายปีแล้วนะนะครับเพราะหลวงปู่เจียมท่านเป็นเกจิจังหวัดสุรินทร์นะเพื่อนๆนะ ผมได้มาหลายปีแล้วตอนนั้นผมกลับไปเที่ยวบ้านตัวเองนะครับที่จังหวัดยโสธรนะครับผมนะก็ได้มาหลายปีก็เช่นเคยนะครับเก็บจนลืม นะ <laughs> ครับพอไปนั่งไล่หรืออะไรอย่างนี้พอแบบ เพื่อนๆพี่เขาแบบเขาทักไลน์มาให้ผมไปหาพระรุ่นนั้นรุ่นนี้ที่ที่เคยลงไปบางทีก็เก็บไว้ไม่รู้ตรงไหนพอลื้อไปลื้อมาก็ไปเจออะไรที่ที่เก็บไว้จนลืมก็ ชิ้นนี้ก็ชิ้นหนึ่งนะครับก็เลยอ่ะนะครับ มาชมมาส่องกับเพื่อนๆพี่นะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะเพื่อนๆ เป็น ตะกรุดคู่นะครับหลวงปู่เจียมนะครับนี่ นะครับ ก็นะครับเนาะผมอยู่ยโสนะครับเนาะสุรินทร์ก็นะครับ ยโสก็มีแค่ศรีสะเกษขั้นนะครับเนาะแล้วก็สุรินทร์นะครับเนาะ ก็ประสบการณ์ท่านมาถึงบ้านผมเลยนะครับเนาะนะครับก็จะมีเรื่อง ท่านจะแบบคงกระพันชาตรีนะครับจะเรียกจะเด่นเรื่องหนังเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับเนาะ ก็จะมีแบบพวกลุงๆอะนะที่เขาไปแบบ เพราะมันอยู่ติดชายแดนนะนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีแบบประสบการณ์เรื่อง เรื่องอะไรพวกนี้นะครับเนาะเหมือนแบบ ยิงไม่เข้าอะไรอย่างนี้นะครับก็ ลุงๆที่เขาเคยไปเป็นแบบทหารชายแดนนะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า นะครับท่านยิงไม่เข้ารอดมาเพราะเนี่ยนะครับตะกรุดคู่หลวงปู่เจียมนะครับเนาะแล้วหลวงปู่เจียมท่านก็ ท่านก็มั่นใจในของท่านนะครับท่านรู้สึกว่าผมจำไม่ผิดท่านจะสร้าง ท่านจะสร้างให้ทหารด้วยนะนะครับท่านตั้งใจสร้างให้ทหารเลยนะนะครับไปใช้นะ นะครับเพราะท่านก็มั่นใจในความเหนียวของท่านนะครับนะ จะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับเนาะ นะครับคือหลวงปู่เจียมนะครับรู้ประวัติกันก่อนนะครับหลวงปู่เจียมท่านเกิดสองสี่ห้าสี่นะครับเนาะท่านมรณภาพสองห้าสี่เก้านะคนนี้นะแต่ของท่าน ผมว่าถ้าสองห้าสี่เก้าก็ถือว่าเป็นพระยุคใหม่นะสำหรับผมนะครับเนาะแต่ท่านเป็นยุคใหม่ที่น่าใช้นะคุณพี่นะเนาะ เหมือนเหมือนสองห้าสี่เก้าก็ใกล้ๆกับหลวงปู่หลิวนะครับเนาะนะครับหลวงพ่อกาหลงเขี้ยวแก้วอย่างเงี้ยนะครับเป็นเกจิที่น่าใช้นะนะครับ นะครับหลวงปู่บุตรดาอะไรอย่างนี้นะครับนะเป็นเกจิที่ใช้ได้นะครับนะดูนะครับผมนะ ดูนะครับผมนะแล้วก็อาเช่นเคยนะครับมาดูแนวทางการเล่นหาก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะเพื่อนๆพี่นะแล้วก็นะครับ เนี่ยรุ่นนี้เป็นเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะคุณพี่นะเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับผมนะบอกไว้ก่อนนะครับ รุ่นแรกท่านรู้สึกจะสร้างปีนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับปีหนึ่งแปดนะนะครับเนี่ยนะครับ ก็ดูนะครับเนาะท่านสร้างตะกรุดคู่ไว้หลายรุ่นนะคุณพี่นะนะไว้หลายรุ่นนะครับนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับนะเป็น เป็นเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับปีหนึ่งแปดเห็นไหมครับนะเหรียญรุ่นแรกนะครับเนาะนะครับ แต่นะครับเอ๊ะทำไมเพื่อนพี่ถึงนะครับ เอ๊ะทำไมในนี้ถึงไม่มี ถึงไม่มีตะกรุดลูกปืนนะพี่นะ นะครับตะกรุดลูกปืนนะครับเป็น เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ที่ท่านสร้างนะครับเป็นยุคหลังแต่คนเนี้ยนะครับ ลุงคนเนี้ยเขาแกะ นะครับด้วยความที่เขาแบบนะศรัทธานะครับก็เลยแกะตะกรุดลูกปืนจากอีกชุดหนึ่งมาใส่ชุดนี้นะครับนะ นะครับพอชุดนี้ไม่มีนะครับชุดดั้งเดิมชุดแรกไม่มี ไม่มีลูกปืนนะครับผมนะนะครับแล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับเนาะ นะครับผมจะให้ดูนะพี่นะอึ๊บอ่านะครับ เพื่อนๆพี่ดูนะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่อยากให้ดูนะครับเดี๋ยว เราค่อยไปดูตะกรุดลูกปืนว่าเป็นรุ่นไหนนะครับเนี่ยดูนะครับนะ ดูความคมชัดของเห็นไหมครับนะนี่อักขระเลขยันต์นะครับเนาะเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนะครับคมๆนะนี่นะดูแล้วดูนะครับ เดี๋ยวลงกล้องอีกทีก็ได้นะพี่เดี๋ยว ดูนะครับผมเดี๋ยว นี่นะพี่นะเห็นไหมครับ ความคมชัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว มองผ่านกล้องไม่ค่อยจะเห็นเห็นไหมครับพี่นะแต่มองข้างนอกก็เห็นนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมดีกว่านะครับเนี่ยตรงนี้นะพี่นะ จะให้ดูนะครับความคมชัดของอักขระเลขยันต์นะครับเดี๋ยว อึ๊บ นี่เห็นไหมครับ นี่นะ นี่นะพี่นะ นะอักขระเลขยันต์นะครับคมชัดนะครับเนาะที่ให้ดูนะครับนะนี่นะครับที่อยากให้ดูนะครับผมนะ เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับไม่ใช่หลอดเปล่าๆนะ <laughs> นะครับก็มีทั้งสองอันนะครับเห็นไหมครับนี่นะ นี่นะครับ นี่นะคุณพี่นะมัน มัน ไม่มองมองผ่านกล้องผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมเห็นไหมครับนะนี่นะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะ ความคมชัดของ อักขระเลขยันต์นะครับเนาะที่ท่านเขียนยันต์เข้าไปใน เข้าไปในหลอดตะกรุดนะครับเพื่อที่ท่านมั่นใจในของท่านนะครับเห็นไหมครับความเนี่ยนะครับนะพี่นะ แล้วก็อ่ะนะครับก่อนจะไปลงกล้องส่องนะครับว่าเอ๊ะลูกปืนมายังไงนะพี่นับนะก็ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ท่านใช้ มีแบบมีปลอกลูกปืนมาด้วยนะครับเนาะนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะพี่นะเห็นไหมครับ นี่นะนะครับแต่เหรียญคนละเหรียญเห็นไหมครับ ก็คือยุคหลังนั่นแหละท่านจะมีเอกลักษณ์กับท่านคือตะกรุดคู่นะพี่เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเหรียญจะคนละรุ่นเพราะเป็นรุ่นหลังไงครับแต่มีตะกรุดนะครับแต่ ลุงคนนี้เขาไปแกะนะครับไปแกะลูกปืนมาใส่รุ่นแรกไอชุดแรกไงไอรุ่นแรกไงนะครับนะอันนี้คือความหมายนะครับนะ นะครับด้วยความศรัทธานะนี่นะนี่นะครับเนาะ ก็ มาลงกล้องนะนี่นะคือเข้าใจกันแล้วนะนะครับก็พูดให้ฟังนะครับผม อึ๊บ นี่นะครับผมอึ๊บ ก็ดูนะมีธรรมชาตินะครับ ก็ดูเหรียญก่อนเลยนะครับผม นี่นะนะครับ ก็เหรียญนะครับปีหนึ่งแปดนะครับก็ดูนะครับ ความคมชัดนะนะครับ เนี่ย เนื้อหาต่างๆนะครับผมนะนี่ นะแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนะ ขอ ซูมไหมพี่นะครับเดี๋ยว ชิ้นเขาใหญ่ไปหน่อยนะพี่นะก็เลยจับไม่ค่อยถนัดนะครับดูนะครับเนาะ ธรรมชาติการสร้างของปีหนึ่งแปดนะครับความคมชัดนะพี่นะเนาะนะครับ นี่นะนะครับ นี่นะขอบนะพี่นะ นี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าอีกทีนะครับผมนะ นี่ดูเส้นผมลายพงลายผมนะครับเนาะ เหรียญตึงนะครับคมนะครับธรรมชาติการสร้างนะครับตัวหนังสือหนังสือเห็นไหมครับ ฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆนะพี่นะนะครับ แล้วก็มานะครับผมนะลูกปืนหน่อยนะครับเนาะลูกปืนเป็นเนี่ยนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็ มาดูตะกรุดท่านนะครับเดี๋ยวเนี่ยเออนะครับนะที่ตัวหนังสือเอ้ยไม่ใช่ ที่อักขระเลขยันต์นะครับเห็นไหมครับคมชัดนะครับเนาะเออลงกล้องอย่างนี้ชัดหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับ นะ นี่ดูไม่ดูความพลิ้วไหวของการลงอักขระนะครับเนาะนี่มีทั้งสองดอกนะนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็ผ่านอายุมายาวนานนะปีหนึ่งแปดนะพี่นะแล้วก็หลอดก็มี ก็เลยมีร่องรอยความเนี่ย ความใช้นะครับเห็นไหมครับคราบตะกันในหลอดนะครับแล้วก็ดู วันณะตะกรุดนะนะครับนี่ ชัดไหมครับเนาะนี่นะครับ นะก็อ่ะ <laughs> ไม่พี่ดูเชือกนะครับ เอาห้อยใช้นะพี่นะเนาะคราบเหงื่อคราบไคลนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับแล้วก็มี ร่องรอยการชำรุดนิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่ขาดนะพี่นะนี่นะครับ ใช้จนแบบเชือกข้างในเขาเปิดนะครับนี่นะครับ นี่นะพี่นะครับ ก็ คลาสสิกดีครับนี่นะครับนี่ สายเหนียวแดนอีสานนะครับเนาะ อีกเกจิหนึ่งนะครับที่ที่ น่าใช้นะครับเราใช้ได้สบายใจนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆไปดูนะครับเนาะภาษาคนแก่บ้านเรานะครับเวลาเขา <laughs> เวลาเขาบิดห่วงเขาจะบิดอย่างเงี้ยเขากลัวหลุดนะครับเห็นไหมครับ จะบิดอย่างเงี้ยเน้นแน่นเขาว่านะนะครับเห็นไหมครับ นะอันนี้เป็นที่ผมเจอแบบคนแก่ที่แบบ คือง่ายๆคือคนแก่นะครับ คนแก่ทั่วๆไปหรือว่ากับเราก็สังเกตได้นะครับคนแก่ส่วนมากสายตาเขาจะไม่ค่อยดีนะครับเนาะเขาจะไม่แบบ มันจะไม่ตรงกันเป๊ะนะพี่นะเขาก็เลยนะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่เขาจะบิดแบบ เอาให้มันคงทนเขาว่านะพี่นะให้มันใช้ได้นะครับ นี่นะนะครับ นี่นะ นะครับเป็น เป็นอย่างหนึ่งที่ที่เราสังเกตเห็นกันตัวๆไปนะครับผมนะนี่ ก็โอเคนะครับนะวันนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเช่นเคยที่แวะเข้ามารับชมนะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ